ก็มีฝันที่ใหญ่ขึ้นก็เริ่มเหมือนเปิดบริษัทอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ตั้งแต่เราเกิดมาจนเราสัมผัสกับพลังงานบางอย่างจนมันแรงขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายก็ออกป่าไปเลยเจ้าค่ะ
เรามาเพื่อเปลี่ยนแปลง
เรามาเพื่อเปลี่ยนแปลงสาธุ มันคือศาสตร์ควอนตัมฟิสิกส์ นี่คืองานวิจัยชั้นเอกต่างหาก ความดีเท่านั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
มนุษย์โลกเข้าใจแล้วให้รักษาศีลห้า
สาธุ
สูงครับ
จากกรณีในโลกโซเชียลค่ะได้มีการเผยแพร่คลิปและสถานที่แห่งหนึ่งนะคะชื่อว่าสำนักธรรมสุขาวดีค่ะตั้งอยู่ในเนื้อที่ 11 ไร่นะคะในอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีและภายในสถานที่แห่งนี้นะคะก็จะมีการติดป้ายคือไม่ศรัทธาไม่ต้องรักษาไม่หายศรัทธาเท่านั้นจึงพบปาฏิหาริย์ศรัทธาต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธเจ้า5พระองค์รวมทั้งป้ายข้อความที่บอกว่าไม่เชื่อไม่หายไม่ศรัทธาไม่หายไม่นอบน้อมไม่หายมีแต่สงสัยไม่หายไม่เชื่อเรื่องเวรกรรมไม่ต้องมารักษา โดยสำนักธรรมสุขาวดีแห่งนี้นะคะสามารถรักษาโรคได้ทุกโรคเลยและอาการเจ็บปวดด้วยนะคะโดยได้ใช้ญาณและฌานนะคะในการสื่อสารกับพระเจ้า5พระองค์ค่ะผ่านใบไม้ศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เป็นสื่อกลางระหว่างพระเจ้า5พระองค์ค่ะโดยจะมีเสียงสะอื้นกึดๆนะคะผ่านจมูกค่ะซึ่งมีอาจารย์และน้องหญิงนะคะเป็นผู้รักษานั้นกระทั่งต่อมาค่ะน้องหญิงสาวผู้อ้างตัวว่ามีฌานพระพุทธเจ้า5องค์นะคะที่สามารถดึงคลื่นพลังบุญจากพระพุทธเจ้ามารักษาผู้ป่วยได้ทุกโรคกลายเป็นคนดังในช่วงข้ามวันกันท่านผู้ชมหลังจากที่เธอไปออกรายการติดต่อกันนะคะและได้สร้างความฮือฮาให้กับสังคมเป็นอย่างมากอาทิในรายการโหนกระแสที่นำเอาคุณหนุ่มกรรชัยพิธีกรดำเนินรายการถึงกับร้องอุ๊ยนะคะเพราะว่าเธอบอกว่านี่ไม่ใช่ลัทธิความเชื่อนะคะแต่ประเด็นค่ะไปไกลถึงควอนตัมฟิสิกส์และเผยว่าเป็นงานวิจัยชิ้นเอกนะคะจนทำเอาสับสนกันหนักนะคะยิ่งกว่าเชื่อมจิตซะอีกค่ะและล่าสุดวันนี้นะคะในรายการเปิดปากกับภาคภูมิค่ะจู่ๆนะคะน้องหญิงก็ร้องไห้ลั่นกลางรายการนะคะทำเอาพิธีกรอย่างคุณภาคภูมิเนี่ยถึงกับตกอกตกใจกันเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามค่ะท่านผู้ชมค่ะหลังจากที่เรื่องนี้กลายเป็นข่าวโด่งดังนะคะกระแสสังคมก็จับจ้องมาตลอดสัปดาห์เลยทีเดียวล่าสุดค่ะทางช่อง8ได้ขุดประวัติของน้องหญิงคนนี้นะคะไม่ธรรมดาค่ะน้องหญิงนะคะปัจจุบันเธออายุ38ปีค่ะมีชื่อจริงว่านางสาวโสวรีทองอินนะคะก่อนที่เธอค่ะจะมาเปิดสำนักคลื่นพลังบุญเนี่ยอดีตเธอเคยเป็นนักธุรกิจสาวสวยแซ่บมาก่อนค่ะโดยในปี 2563 ค่ะเธอได้รับรางวัลนักธุรกิจยอดเยี่ยมของดาราวาไรตี้อวอร์ดครั้งที่ 2 นะคะซึ่งตอนนั้นค่ะเธอพูดจาฉะฉานต่างจากปัจจุบันนะคะที่พูดเจ้าขาเจ้าขานะคะตัวอย่างคำตอบของน้องหญิงนะคะครั้งให้สัมภาษณ์เมื่อ 4 ปีก่อนค่ะดีใจมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ที่ได้รับเลือกให้รับรางวัลก็ภูมิใจมากๆก็วันนี้นะคะเกี่ยวกับสาขานักธุรกิจดีเด่นนอกจากนี้ค่ะท่านผู้ชมน้องหญิงนะคะยังได้เล่าถึงภูมิหลังในอดีตนะคะก่อนที่จะมาเป็นน้องหญิงในปัจจุบันนี้ว่าหลังจากที่ตนเองจบการศึกษาระดับปริญญาโทด้านวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อมเป็นนักวิจัยและพัฒนาจบได้เพราะว่าทุนแผ่นดินได้มีโอกาสทำงานบริษัทเอกชนหลายแห่งและเคยเปิดบริษัทเป็นของตัวเองด้วยแต่ช่วงหลังมีปัญหาชีวิตเพราะว่าบริษัทไม่ประสบความสำเร็จอีกทั้งยังมีปัญหาเรื่องความรักเนื่องจากถูกแฟนทิ้งและยังมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเพราะว่าขณะที่ยังใช้ชีวิตอยู่เหมือนคนทั่วไปตนเองชอบปาร์ตี้ดื่มสังสรรค์เป็นเหตุทำให้ร่างกายทรุดโทรมและเจ็บป่วยซึ่งจากปัญหาที่กล่าวมาข้างต้นทำให้ตนฉุกคิดได้ว่าจะใช้ชีวิตแบบเดิมต่อไปไม่ได้อีกแล้วจึงเริ่มนั่งสมาธิเพื่อฝึกอยู่กับตัวเองไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตทางโลกกระทั่งญาณเปิด จนกระทั่งได้มาเจอกับอาจารย์โดยบังเอิญแล้วก็รู้สึกว่าเคมีตรงกันจนตัดสินใจพากันเข้าป่าเพื่อบำเพ็ญเพียรซึ่งใช้เวลาอยู่หลายปีกว่าที่จะค้นพบญาณจากพระพุทธเจ้า5พระองค์จากนั้นก็ได้มีการเปิดเผยต่อว่าช่วงเวลาที่เจ้าตัวอ้างว่าค้นพบญาณจากพระพุทธเจ้า5พระองค์ภายหลังจากที่สัมผัสญาณได้ก็ทำให้น้องหญิงคนเดิมในโลกมนุษย์ได้ตายไปแล้วและได้เกิดเป็นน้องหญิงในอีกโลกในช่วงแรกๆน้องหญิงยังมีอาการแปลกๆบางครั้งก็เดินเหมือนคนแก่เป็นการสัมผัสญาณจากองค์พ่อและลักษณะการพูดจาก็เปลี่ยนไปเองไม่เหมือนมนุษย์โลกที่พูดจาปกติทั่วไป ซึ่งช่วงแรกๆตนจะพูดเป็นเสียงเล็กๆคล้ายกับเด็กแต่ว่าบางคนเนี่ยก็ไม่เข้าใจมองว่าเหมือนเป็นคนบ้าแต่ตนก็ไม่ได้หวั่นไหวต่อคำดูถูกเพราะว่าเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จากองค์พ่อให้ช่วยเหลือมวลมนุษยชาติทางโลกเพื่อให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเนื่องจากตนเองได้เกิดมาในชาติสุดท้ายแล้วยืนยันว่าตนและอาจารย์จะยังช่วยเหลือมวลมนุษยชาติต่อไปหลังจากที่ได้ช่วยเหลือไปแล้วหลายหมื่นคนโดยเป้าหมายคือ5ล้านคนรวมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติด้วยจากนั้นทางทีมข่าวช่อง 8 ค่ะก็ได้มีการตรวจสอบผลงานวิจัยของน้องหญิงพบว่างานวิจัยดังกล่าวค่ะจะถูกทำขึ้นในปี 2566 นะคะโดยในงานวิจัยดังกล่าวนะคะได้ระบุด็อกเตอร์คนหนึ่งค่ะในมหาวิทยาลัยทางภาคใต้แต่ในผลงานวิจัยนะคะยังไม่ได้มีการเซ็นเอกสารรับรองแต่อย่างใดแล้วก็ไม่ได้มีลายเซ็นของน้องหญิงด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมาผู้สื่อข่าวค่ะจึงได้มีการสอบถามน้องหญิงนะคะเกี่ยวกับงานวิจัยชุดนี้ว่าเป็นการแอบอ้างหรือไม่ซึ่งทางน้องหญิงยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีการแอบอ้างชื่อนักวิชาการเนื่องจากนักวิชาการคนดังกล่าวเป็นลูกศิษย์ที่เคยเข้ามารักษากับตนเองและเป็นคนที่ออกค่าใช้จ่ายในการทำวิจัยให้อีกทั้งนักวิชาการรายนี้นะคะก็ยังได้ความสนใจกับศาสตร์แขนงนี้เนื่องจากเข้ารับการรักษากับตนแล้วหาย ทีมข่าวช่อง 8 ค่ะยังได้พบรูปในอดีตของน้องหญิงนะคะที่แสดงถึงการศึกษาว่าเจ้าตัวนะคะได้เรียนจบถึงปริญญาตรีเคมีวิเคราะห์มหาวิทยาลัยราชมงคลกรุงเทพค่ะพร้อมทั้งลงรูปนะคะน้องหญิงอยู่ในห้องแลบสมัยเรียนนะคะและรูปถ่ายตอนใส่ชุดครุยนะคะตอนจบการศึกษาซึ่งได้มีการถ่ายรูปร่วมกันนะคะกับกลุ่มเพื่อนค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีการระบุว่าตัวน้องหญิงเนี่ยเรียนจบชั้นปริญญาโทวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมนะคะแต่ไม่ได้ระบุสถาบันค่ะที่จบการศึกษารวมทั้งเคยเป็นนายกโรตารีคลับนะคะเมื่อปี 2021 ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะมีรายงานอีกว่าน้องหญิงค่ะเคยถูกจับนะคะเมื่อปี 2561 ซึ่งเป็นคดีเกี่ยวกับการทำธุรกิจไม่เกี่ยวกับการใช้พลังบุญรักษาคนนะคะทั้งนี้ในส่วนของคดีความที่เกี่ยวกับเรื่องอ้างพลังวิเศษทั้ง 5 นี้ค่ะยังไม่มีผู้เสียหายเข้าร้องทุกข์ดำเนินคดีนะคะจึงยังไม่มีความผิดในทางกฎหมายและเธอยืนยันว่าสิ่งที่ทำค่ะไม่ใช่การเชื่อมจิต ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อค่ะท่านผู้ชมจากนักธุรกิจสาวสวยแซ่บโปรไฟล์ไม่ธรรมดาปัจจุบันได้ผันตัวมาสู่ผู้มีญาณวิเศษรักษาคนฟรีๆนะคะต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมกันจริงๆค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Top DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top DARA นะคะ